จิหล่อ พี่น้อง ตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้เยอะ
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวแม่ที่เป็นยังไงนี่ครับอู้
โอ้ยมีสองตัว
สองตัวอีกแล้ว
เออควายมึงอยาก
แหลกเลยครับ เข้ากับใส่เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงเขาก็มีผง ตัวนี้ห่างหรือยังนี่ นี่ยัง เห็ดใหม่ๆต้องใส่สีตื่นย่อยตัวนี้
โอ้บ่ซื่อ
บ่ตื่นว่าตัวนี้ซ้อ
มงมันเก่ามันกว่าขี้ดินเก่ามันกว่า
ตัวนี้บ่
หนึ่งสองสามเลย
3 วัน 3 วันบ่
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมติดนักแรงพาเพื่อนครับ มื้อนี้ เมียพามา หาขุดจิหล่อไปแจวเทียงครับมื้อนี้ ฮอดเลย
อ๋อ
หวาดเสียว
อันนี้พอแล้ว
ฮอดเลย เสียนขุด นี่ครับ ก่อนลงทุ่งนาครับหาขุดในสวนเจ้าของซะก่อนครับ
เดี๋ยวใส่ลูกกัน เอาไปหาวันนี้สิ
เดี๋ยวไล่เติบอยู่ เดี๋ยวสิแจว สุเบิ่งครับมื้อนี้
อันนี้พอแล้ว
ฮอดอีกแล้ว ตัวเดียวป่ะ ติดตามมันครับ เอ้าพ่ออีกด้วยนะ ตื่นอยู่บ่ยักตัวนั้นก็ได้แล้ว จกไปจะนอนหลัง อุ้ยไปแล้ว ทันบ่
ทัน
<laughs> จนเหือแตกเหือแตนเบิด <laughs> เกือบบ่ทัน ติดตามมั้งครับผม นี่บ่กัวจิโร่
ในบ่สองวัน
โอ้วันนี้ก็แม่นวันนี้วันน้อย
น่าจะสอดกัน
สอดกันมันมาแปลวมันบ่จัก
มันควรกันมั้ง
นี่ครับจะค่อยจิหล่อ ถึงสวนผักหวานนี่ครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวไล่เติบแล้ว
อะไร นี่มันสอดกันนะ
สอดกันแม่นบ่
เออ
แปลวเพิ่นว่า นี่ดีหอดแล้ว
อะไร
เสีย เสียเสียเป็นตัว นี่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ตัวนี้คือหันหัวทางนี้ซะ อันนี้ตัวเมียบ่จัก
ตัวผู้
แม่นบ่
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่เติบไปแล้ว พอได้แจว
อะไรพอแล้ว
อะไร
มันสองตัวบ่จัก
แม่นบ่
โอ้มีสองตัวอีหลี
แม่นปะ
เออ
เสื้อผ้ามันเลิกเนาะ ตัวแรก
มันตัวผู้
ตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่ กำลังไข่เต็มท้องเลยครับเนาะ นี่นะครับสวนหลังบ้านครับ มื้อนี้พาเมียมา เมียพามา <laughs> ขุดจิหล่อ พอได้แจว ง่ายแจวเทียงนะครับวันนี้จิหล่อห้าง จกสีสัวก็
อันนี้หอด หอดละ
แม่นอยู่บ่เลย
อืม
จิหล่อบ่เลย
อืม ผักหวานนั่น
นี่ครับอู้
โอ้ยมีสองตัว
สองโตอีกแล้ว
เออควายมึงยาตัวนั้นแหละที่ว่าหางอะไรโอ้
เอามัน
นั่น
อู้พี่น้อง ดึงกดมานี่วะ อ๋อ นี่ก็ดึงอีกวัก นี่นะครับ ไก่สีแล้วเลยครับ นี่ระวังแปะเกาโต หัวครับพี่น้องที่นี่ โดยใส่ ผงชูรส นี่ครับกับเกลือพอประมาณนะครับเอาพอดีนัว ผงชูรสก็เอานัว จักหน่อย หัวจะมันแหมมันสุกแล้วครับที่นี่ นี่นะครับขัวจนแหมครับ นี่ สุกแล้วครับวันนี้ ปรุงใส่นี้ไว้ปรุงซะก่อนครับบัดนี้ ขั้นต่อไปก็ พริกจี้ครับ พริกจะใส่จัก แต่มักเผ็ดมักนั่นนะครับ ขั้นต่อไปก็ ซิมซะก่อนครับหาเขามากินซะก่อนที่เด็ด <laughs> นี่ผมสิซิมให้เบิ่ง บ่ต้องแก้วซะเป็นหยัง <laughs> นี่ครับ จีมักพริก สด เหยาะครับมัน พริกแหลกครับ จิหล่อลงเลยครับ จิโปมบ่เขาหอง จิโปมหรือจิหล่อ จิ้งหรีดบ่ <laughs> ก็ตามให้มันแหลกเลยครับที่นี่ แหลกเลยครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงครับเครื่องปรุงเราก็มีผงชูรสนี่นะครับใส่อีกครับนัวอีกคือเก่า แล้วก็ น้ำปลาครับ นี่เพิ่มความนัว
ปลาแดกหน่อยหนึ่ง
น้ำปลาแดกครับที่นี่ นี่ครับใส่พอประมาณนะครับ ตั้งเครื่องบวง ตำไหมครับ เหยาะอีกรอบครับ
ซิมบัดนี้
ซิมเบิง เป็นไง โอ้วิธีเกิดแล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับแจ่วจิหล่อ ปกติคันมีหอมก็ใส่หอมนะครับ พอดี มื้อนี้บ่มีหอม เอาสามีเนาะครับเนาะ ตามวัตถุดิบเขามีเลยครับ ตักเสิร์ฟครับที่นี่ นะครับแจ่วจิหล่อครับนี่เรียบร้อยเลยครับเมนูนี้ หาผักแกมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับฝากเพจไทยอีสานมองมอนครับ ช่อง YouTube นาตะแบงพาเพลินครับสำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ แซ่บบ่ พี่น้อง แต่ลาบหมูนำ